สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณ
น้องริวก็อยากกิน
ขอบคุณพระเอกฟอสนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดพระเอกฟอสนะครับเลี้ยงไอติมทีมงานครับ ไอติมไผ่ทอง
เพื่อนเลี้ยง เมื่อวานก็เค้กคนละก้อนเลย
สอง สองคันรถครับ เอาก่อนเพื่อนเลยได้ไหม <laughs> นี่ครับ ตอนนี้นะครับเรามาฮอดพื้นที่แล้ว ตอนนี้ทีมงานลง อันนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่กำลังขึ้นฉากขึ้นไฟครับ มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ ทีมงานมาแล้วทีมงานอินดี้สมายครับ ทีมงานของพี่ป๊อปนะครับ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานครับ นี่ทีมงานมาแล้ว ทีมงานอินดี้สมายนี่ครับพี่ป๊อปสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวรอทีมงานรอตั้งของครับ <laughs>
พี่ติดหล่มเมื่อกี้ เละมาก
ทางนั้น
ทีมทานข้าวยังครับ พี่มีน้ำอยู่ไม่รู้เขาแช่
อ๋อ ผม
ทีมงานกำลังไปหา
ขอบคุณครับ เวทีเราป๊าดงามพี่น้อง นี่ครับ นี้ทีมงานไลฟ์สดของเราวันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ อย่าลืมครับพี่น้อง หนึ่งวันเก้าสิบเก้าบาทครับ
วันนี้วันนี้ลงกล้องเยอะมาก
โอ้ขอบคุณครับ วันนี้ลง
ใช่ครับ
ทีมงานกี่คนครับวันนี้
วันนี้ลงลงเยอะครับ ลงกล้องเยอะมาก
<laughs> วันนี้ลงเต็มที่ครับ นี่ครับ เพื่อชดเชยให้พี่น้อง ตั้งแต่ที่รอตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดครับ อันที่ไล่ล่าสุด <laughs> นี่ครับ ขอบคุณพี่ป๊อปครับ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศรอบในงานครับ
เริ่มแล้วร้านมัจฉากาชาดอำเภอวังน้อยเชิญร่วมสนุกร่วมกันรับของรางวัลมากมายบัตรใบละยี่สิบบาทท่านอาจเป็นเจ้าของสร้อยคอทองคำตู้เย็นทีวีไมโครเวฟรถจักรยานและของใช้ไฟฟ้าอีกมากมายยี่สิบบาทเพียงยี่สิบบาทหรือแบบเหมาเหมา
บรรยากาศภายในงาน
ห้าใบหนึ่งร้อยบาท
มื้อนี้ครับ งานกาชาดวังน้อย
สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่บูธของเราได้เลยครับใบละยี่สิบบาทเท่านั้นยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทขอเชิญซื้อบัตรร่วมสนุกกันได้ที่บูธด้านหน้าทางเข้ากฎกติกาง่ายๆซื้อบัตรตักไข่ส่งไข่ให้เจ้าหน้าที่รอลุ้นรับรางวัลได้เลยยี่สิบบาทของท่าน
ปาดของซื้อของขาย
ท่านอาจเป็นเจ้าของสร้อยคอทองคำ
หลายครับพี่น้อง มื้อนี้
ตู้เย็นทีวีไมโครเวฟรถจักรยานของใช้ไฟฟ้าอีกมากมาย
มีนวดแผนไทยพร้อม โอ้ ปูนา โอ้ <chuckles> ป๊าด มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ อืม ปลาหมึก โอ้ ข้าวหลามหนองมน แม่นบ่ ข้าวหลามห้าบาท ครับพี่น้องครับ มื้อนี้อย่าลืมเข้าซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ ได้ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ขายบัตร อืม บรรยากาศเราก็ประมาณนี้นะครับ ของ งานกาชาดวังน้อยอย่าลืมมาให้กำลังใจครับ อ่า สาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้ครับ มื้อแลง อย่าลืมกัน ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ